สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันครูคำพันธ์ตุลากันนะคะ แล้วก็พี่สาวพี่ดอกล่ามสิมาชัยนะคะ วันนี้จะนำ FC มาชมทุ่งนาค่ะ แล้วก็ผลผลิตที่อยู่ในทุ่งนาของเรานะคะ ตามมาดูเลยค่ะ อันนี้เป็น มะละกอของป้าดอกใช่ไหมคะ
ใช่
มะละกอของป้าดอกค่ะดกมากเลย
อันนี้เก็บผลผลิตเสร็จแล้ว
ผลผลิตเก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เลยตัดแต่งกิ่งใช่ไหมคะ
ใช่
ตัดแต่งกิ่งของน้อยหนานะคะ เพื่อให้น้อยหนาออกลูกออกผลดีในปีต่อถัดไป
นี่ก็
ดู
ถั่วปี
เก็บได้ไหมคะ
ถั่วปีเก็บได้แต่ยังไม่โตเต็มที่จะเก็บได้แล้ว
เก็บได้เลยนะคะ เดี๋ยวขอเก็บหน่อยนะคะ ขอชิมดูหน่อยโอ้น่าจะอร่อย
ยังไง ยังไงลูกนึง เนี่ย ดกนะเนี่ยดกมากเลยเนี่ย
อร่อยหวานมากเลยค่ะ ป้าใช้ปุ๋ยอะไรคะ
ไม่ใช้ธรรมชาติเลยเนี่ย
ใช้ปุ๋ยอะไร อ๋อใช้ธรรมชาติ ใช้ธรรมชาติเลยนะคะ ด้านนี้เป็นอะไรคะ เป็นนาข้าว นาข้าวปลาดอกก็สวยงามมากเลยค่ะ เห็นไหมคะกำลังออกรวง โอ้โห ต้นข้าว งอกงามดีเลย นั่นดินไปทำอะไรคะเนี่ย
เดี๋ยวอัดคูขาด
อ๋อ คูขาด เอานำดินไปอัดคูขาด
<laughs> เออนำไปเลยนำไปเลยไอเซียนนำไปเลย
ตามมาเลยค่ะ
นำไปดูเลยนั่น โคตรงามเลย โอ้
ถ่ายภาพทุ่งนานะคะ นี่ก็เป็นนาปลาดอกใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อ นาปลาดอก อันนี้ถ่ายไปต้นอะไร ต้นข่า ต้นข่าก็สวยงามมากเลยค่ะ
ดูทางนี้สิ
ทางนี้ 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 สวยไหมคะ สวยมากเลยค่ะ ไป ตามไปอีก ตามไปดูค่ะ พา FC ตามไปดู อันนี้ก็ต้นข่า เราปลูกอยู่ที่คันนานะคะ คือใช้พื้นที่ให้
เป็นประโยชน์
ใช้ให้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดใช่ไหมคะ
เกือบ ไม่มีที่ว่างเลย
ไม่มีที่ว่างเลย คือเราใช้ชีวิตแบบพอเพียงนะคะ คือเก็บผักที่อยู่ในสวนเรานะคะ ไปประกอบอาหาร มาเป็นสิ่งที่ ดีมากเลยค่ะ ดำรงชีวิตแบบพอเพียงคุณพ่อก็ตามมาดูข้าวด้วยพอดีแหละ
มาจากไหนเนี่ย
มาจากตรงสารตะกร้าพอดีแหละพ่อเข้าคลิปด้วยเลยไป
เหรอ พี่
ถ่ายไป มาป้าดอกเดินมาหาคุณพ่อเลย
มาทางนี้พ่อมาทางนี้ เดินไหวไหม
นั่นก็คือคุณพ่องามชมชื่นนะคะ
ใส่รถเข็นไหม
ท่านอยากมาดูข้าว ด้วยนะคะ คุณพ่อลงมาเลยค่ะ คุณพ่อแข็งแรง มาเดี๋ยวคุณครูคำพันธ์ไปรับคุณพ่อก่อน อาเซียนมาเลยค่ะกลับลูกกลับ อาเซียนถ่ายถึงไหนแล้วลูก โอเคค่ะ สวยงามมากเลยนะคะไป ทีนี้เรา เสร็จแล้วพา FC ไปดู ด้านบนนะคะปาคุณพ่อปะ ไป กลับบ้านเราค่ะ พ่อเดินตามมานะคะ แล้วก็ต้นมะพร้าวนะคะ ที่อยู่ในสวนของเรา ต้นมะพร้าวต้นมะม่วง สระน้ำ ดำรงชีวิตแบบพอเพียง
ใบแดงมา ใบแดง
ก็จะมีต้นกล้วย นะ ใช้ชีวิตแบบพอเพียง ค่ะ ไปดูไก่แป๊บหนึ่งครูพาวินีมา พาวินีมาดูไก่แป๊บหนึ่ง คะ ไปดูไก่ จะพา FC ไปดูไก่ อันนี้ก็อ้อยนะคะ อ้อยควัน มะละกอ สวยงามมากเลยค่ะ มะละกอ อ้อยนะคะ อ้อยควัน
ทางด้านนั้นก็จะเป็น
ก็จะพา FC มาดูที่เล้าไก่ เล้าไก่ที่เราเก็บไข่วันนั้นนะคะ เห็นไหมคะ
แล้วทางด้านนี้ก็จะเป็น
ครอบครัวของเราก็ เลี้ยงไก่ไข่ด้วยนะคะ ครอบครัวหนุกหนาน ไก่ไข่ที่เรานำไปขายนั้นนะคะ ไก่สุขภาพดีนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ อันนี้จะเลี้ยงอะไรคะ อันนี้ก็จะเป็นบ่อกบ นะบ่อกบ ตามมาดูค่ะ อันนี้เป็นไก่นะคะ ไก่ไข่ ไก่พันไข่ นี่ก็จะเป็นวัวค่ะ วัวลุงภาพ นะวัวลุงภาพ กี่ตัวคะเนี่ย สวยดีนะ ตัววัวสีแดงสีดำด้วย นะวัวลุงภาพ เดี๋ยวจะพาไปวัวไปดูวัว คุณน้าเตือนใจ นะคะ เราจะเดินไปทางเดิน เป็นภาพบรรยากาศที่สวยงาม ไร่นาสวนผสมนะคะ ชีวิต การดำรงชีวิตแบบพอเพียง นะคะ
ลองทดสอบ
นี่ก็จะปลูกอ้อย นะคะ ปลูกอ้อย อ้อยป้าจ่อย เดี๋ยวจะไปดูวัว น้องเตือนใจ นะคะพาไปดูวัว มีไก่พื้นบ้านด้วยนะคะ ว้ายมีหมาน้อย เจ้าหมาน้อยมีนุ่มนิ่มทับวันครับทับวันครับผม ไป อ่ะ มาดูวัว เลี้ยงไก่พื้นบ้านด้วยนะคะ ครอบครัวหนกหนานของเราเลี้ยงไก่พื้นบ้านด้วย ไก่เยอะแยะเลยค่ะ มีทั้งเลี้ยงไก่เลี้ยงไก่ไข่ไก่พื้นบ้าน นี่ก็ตะเวนถึงคอกบัว วัวน้องเตือนใจ น้องเตือนใจวันนานะคะ สวยงามมากเลย น้องอาเซียนไปเชิญ คุณเตือนใจมาด้วยค่ะ กี่ตัวคะเนี่ยโอ้โห1 2 3 4 5 6 7 8 9 9ตัวเลยนะคะมีแต่ตัวสวยๆวัวน้องเตือนใจวันนานะคะ โอ้สวยงามมากเลยค่ะ จะมีไก่พื้นบ้านนะคะ สวยงามมากเลย นี่ก็จะเป็นป่ากล้วย ป่ากล้วยนะแล้วก็จะมีกล้วย กล้วยโอ้โห ดู เครือใหญ่มากเลยค่ะ มากล้วย อันนี้ก็ กล้วยเหมือนกันนะคะป่ากล้วย ต้นชะอม ป่าอ้อย ป่าอ้อยนะคะ อันนี้ก็หญ้าที่จะมาให้วัวเมื่อกี้ค่ะ ไปตัดหญ้า มาให้วัว นะคะ นำ FC ดู วัวดูป่าข้าวดูการดำรงชีวิตแบบ พอเพียง เรียบร้อยนะคะ นะต้นมะกรูด ต้นมะกรูด ต้นอะไรต้นมะละกอ ป้าจ่อยคะสวัสดีค่ะ ป้าจ่อยคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณป้าจ่อย
ค่ะ
นะคุณป้าทองจันทร์เพ็งชัยภูมินะคะพี่สาวครูพันตุลากัน เห็นไหมคะมะละกอดกมากเลยค่ะ ดกมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ สวยงามมากเลยค่ะ อาเซียนมานี่ลูก อาเซียนมานี่เลยค่ะ คนเก่ง
ยากกะฮกใส่คือใช้เอามาจากไอเพลลี่
ค่ะป้าจ่อยคะ ต้องขอบคุณ FC มากนะคะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากค่ะป้าจ่อยคะเราสวัสดีคุณผู้ชมก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ